ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีคงที่นี่สถานีคง ขอลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบและถูกต้องด้วยนะครับที่นี่สถานีคงครับ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีเมืองคงไปแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านไผ่สถานีขอนแก่นตามลำดับต่อไปครับ
โอ้หวีดดังดีนะครับ75วันนี้ช้าแค่12 นาทีนะครับ